สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราโชว์รูมรถบ้านสมชายนะคะกำลังนำเสนอรถ Toyota Yaris นะคะ รถสวยๆ เลขไมล์น้อยๆนะผ่อนสบายๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทัก inbox หาแอดมินได้เลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่คันแรกกันเลยนะคะ เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว J นะคะ คันนี้เป็นตัวโฉมใหม่นะคะ ไมล์น้อยนะคะ ไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Yaris นะคะ สามารถทัก inbox หาแอดมินได้เลยนะคะ คันนี้นะคะไมแม็กนะคะล้อแม็กนี่เราเปลี่ยนให้กับลูกค้าใหม่ด้วยนะคะ และเป็นยางปี สองพันยี่สิบ ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ นี่นะคะแม็กใหม่ล้อใหม่เลยนะคะ แถมให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะคะ ราคาพิเศษพิเศษโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปชมภายในนะคะว่าภายในจะสวยขนาดไหนนะคะ คันนี้นะคะ Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว J คันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ รองรับ เอ บี เอส Airbag คู่หน้านะคะ เป็นพวงมาลัย Power นะคะ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ สวัสดีค่ะป้าป่าบอยนะคะ อันนี้เป็นเบาะหนังภายในใหม่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้กับคุณลูกค้าดูนะคะว่ารถของเราเนี่ยไมล์น้อยจริงๆ ไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบสี่ กิโลเองนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของ Toyota Yaris นะคะ สามารถทัก inbox หาแอดมินได้เลยนะคะ นะคะ ภายในด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะคะ รถสวยใหม่เงางามเลยนะคะ สวยใสใหม่เนียนกริบเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นไฟแบบ เป็นตัวใหม่เป็น New Yaris ก็เลยจะเป็นไฟสวยแบบยิ้มเหมือนคิ้วเลยนะคะ เป็นผู้หญิงนี่แบบสวยเลิศเลยนะคะ มาด้วยกับด้านหลังนะคะ ที่วางของนะคะ ที่วางของอเนกประสงค์นี่กว้างขวางด้วยนะคะ กว้างขวางเลย นี่สามารถวางอะไรได้เยอะแยะเลยนะคะ เน้นเลยนะคะ รอยน็อตนะคะ ที่ฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ยังไม่เคยถอดถูกทำสีใดๆเลยนะคะ เรียกได้เลยว่ารถคันนี้แบบสวยใสเนียนกริบสภาพป้ายแดงเลยนะคะ ทุกอนูเลยนะคะลูบไปนี่แบบไม่มีการขรุขระหรืออย่างใดเลยนะคะ สวัสดีลูกค้าใหม่ทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้นะคะเราโชว์รูมรถบ้านสมชายนะคะกำลังนำเสนอรถ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว J ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะรถสวยไมล์น้อยไมล์แค่ ห้าหมื่น กิโลนะคะแถมแม็กใหม่ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบ ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะแค่แม็กกับยางนี่คุณลูกค้าก็คุ้มแล้วนะคะสำหรับของแถมนะคะแต่เรายังมีของแถมที่มากกว่านั้นให้กับคุณลูกค้าด้วยเช่น เดียวกันนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าใหม่ทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นะคะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะภายในนะคะกว้างขวางดูอีกด้านหนึ่งนะคะเป็นเบาะหนังนะคะสีดำ control คุมโซคุมด้วยสีดำเลยนะคะมีแอร์แบ็กทั้งคู่หน้าเลยนะคะ สวัสดีลูกค้าใหม่ทุกๆท่านนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูบริเวณห้องเครื่องนะคะว่าห้องเครื่องของ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G เอ่อตัว J เนี่ยปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยสวยขนาดไหนนะคะลูกค้าแพนดูได้เลยนะคะสวยใส เนียนกริบเลยนะคะรอยน็อตนะคะไม่มีการถอดไขใดๆเลยนะคะฝากระโปรงไม่มีการถูดถอดและทำสีใดๆเลยนะคะสภาพเดิมๆป้ายแดงออกมาจากศูนย์ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะสติกเกอร์ที่ติดมากับศูนย์นะคะยังอยู่ที่เดิมไม่มีการได้แกะขยับหรือลอกใดๆเลยนะคะ ระหว่างนี้ให้ลูกคุณลูกค้าดูรอบๆนะคะว่ารถที่โชว์รูมเราเนี่ยสวยขนาดไหนนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ inbox หลังไมค์ได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราชมรถสวยๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาชมโปรโมชั่นนะคะว่าจะสวยเหมือนรถหรือเปล่านะคะ โปรโมชั่นของ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว J ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะออกรถ เก้าร้อย บาทจบทุกอย่างเลยนะคะผ่อนสองงวดแรกนะคะคุณลูกค้าจ่ายงวดละ สองพันเก้าร้อย บาทงวดที่สามถึงงวดที่เจ็ดสิบสองคุณลูกค้าจ่ายงวดละ หกพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาทนะคะของแถมไม่ได้มีแค่แม็กใหม่ล้อใหม่นะคะเรายังแถมค่าประกันภัยนะคะค่าโอนค่าจัดค่าดำเนินการบริการฉุกเฉินฟรีภาษีพรบให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะคุณลูกค้าออกรถได้ในโปรที่เก้าร้อยบาทเลยนะคะเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะคุณลูกค้าเตรียมบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ statement สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะยิ่งคุณลูกค้ามีเครดิตนะคะสามารถอนุมัติได้ภายในหนึ่งวันเลยนะคะ